Hopping in the truck with the troops, trying to get it what it does. Battling and I ain't never lose. We some motherfucking warriors.
โอเคครับผมสวัสดีท่านผู้ชมกันอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้แล้วก็มาอยู่กับผมนะครับผมซานต้าคนเดิมนะผมวันนี้แล้วก็มาอยู่กันใน Roblox ครับผมกับ map ที่มีชื่อว่า Anime Battle นะครับผม Simulator นะครับผมก็ อันนี้ตอนนี้เราก็จะมาแบบทำคลิปสุ่มกันนะครับผมสุ่มแบบสายฟรีอ่ะแบบใช้โค้ดนะครับผมก็จะมีการแจกโค้ดในคลิปนี้ด้วยเนาะอันนี้เป็นการสุ่มแบบสายฟรีนะ ก็นะครับผมก็นี่วิธีเติมโค้ดนะครับผมสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับผมที่แบบสร้างตัวละครมามันจะมาตรงลงมาตรงนี้ใช่ไหมล่ะ ปึ๊บให้เราวิ่งตรงมาครับวิ่ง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 มาปึ๊บอยู่ขวามือเห็นไหมจะเป็นรูปทวิต เรามากดตรงทวิตเลย อันนี้มันกดดูตัวละครนะว่าเขามีอะไรกันบ้างมันสามารถกดดูได้นะว่าแบบเขามีอันนี้เขามีเบชิต้านะครับผมเวชิต้าหรือเบชิต้าโอ้ยนั่นเวชิต้านะ นั่นนี่มันกดเติมเนี่ยกดที่ย้ำฉานะครับผมแล้วกดปึ๊บกดคุยกับมันปึ๊บ คนแรกนะครับผม เดี๋ยวจะเอาโค้ดแรกใส่ออกไปเลยนะครับผม นี่ครับปึ๊บเมลตี้ปึ๊บนี่ครับผมถ้าใส่สำเร็จมันจะไม่เสียงดังกริ้งนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูโค้ดแรกได้กี่อัน ไปดูแป๊บโค้ดแรกน่าจะได้สักโอ้ ผมมีสองในคนแรกได้10 อันนะฮะ ไปครับคนที่สอง คนที่สองครับผมปึ๊บนี่คนที่สองจะได้สักกี่อันเดี๋ยวไปดู คนที่สองอีก10 อันนะโหฟรีใส่ฟรีอยู่ได้นะผมเกมนี้ รีบๆใส่นะครับเดี๋ยวหมดอายุนะครับผมก็ ครับผมปึ๊บอันที่สามก็ได้ครับผมอันนี้จะได้สักกี่อันอ่ะ อันนี้ได้5 อันนะผม ต่อไปครับผมอันที่สี่ครับผม อันที่สี่เสร็จปึ๊บไปดูกัน อันที่สี่ได้อีก10 อันนะครับ อันที่ห้าครับผมปึ๊บ นี่อันที่ห้าได้กี่อันไปดูกัน ปึ๊บโอ้โหได้อีก5 อันนะครับ น่าจะอีก5 อันแหละ ครับผม คนที่สี่ใช่ไหมเมื่อกี้ครับผม อ๋อน่าจะคนที่ห้าแล้วเมื่อกี้ คนที่ห้าแล้วครับผมแล้วคนที่หก ฟึบ อ้าวไม่ได้เหรอ ก็ได้4โค้ดเหรอน่าจะใช่แหละ นี่ผมพิมพ์โค้ดผิดหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับเดี๋ยวดูแป๊บนะเช็คโค้ดแป๊บนะครับผม ก็มาแล้วครับผมก็เอาเป็นว่าใส่เท่าที่ใส่ได้นะครับผมมันอันที่ใส่ได้ก็ใส่ตามกันไปเลยนะครับผมก็นี่ไป เดี๋ยวเราไป สุ่มกันเลยนะผมได้มาทั้งหมดโอ้โหเยอะมาก52อันแต่ผมได้แรมาแล้วอันนึงนะ แรปึ๊บไปเดี๋ยวเราไป หน้า2หน้า3มันมีสล็อตให้ครับผมกดสุ่มเลย เอาทำไมไม่ได้อะมันต้องอะไรอะ จะบอกนั้นว่า1อันต่อ1สปิริตอะ ผมเล่นว่าน่าจะใช่แน่เลย unlock 5ครับผมคืออะไรครับผม unlock slot จะบอกนะต้องซื้อสล็อตอีกอ่ะ ผมเล่นว่าน่าจะใช่นะครับผมน่าจะต้องซื้อสล็อตหรือเปล่า มาแล้วครับผมเรามาอยู่กันใน ID ที่2นะครับผมก็ ID ที่1มันมีตัว rare แล้วผมเลยไม่อยากเปลี่ยนนะมันต้องใช้ 450 Robux นะครับผมในการ unlock slot ผมเลยไม่มีผมไม่ได้เติม Robux นะครับผมก็ นะก็ใช้รหัสนี้ไปก่อนนี่มันอยู่กับไอเนี่ยไอตัวเดิมเนี่ยไอตัวไปเล่นกับเขาอะที่ไป ไล่ฆ่าคนนะครับผมแต่ก็ฆ่าไม่ตายจนเขาฆ่านะครับผมก็นี่นะมาเลย มาแรกจะมี5 5ปุ๊บเราลองเลยมี5อัน 5อันนะครับผมไป โอ้โหไม่พ้นมึงจริงๆก็ยำฉาเป็นตัวที่ออกง่ายที่สุดนะผมก็ตัวที่เล็งไว้ในนี้นะครับผมอยากได้ไอเนี่ยนารูโตะร่างนี้ครับผมมานารูโตะร่างนี้ก็ขอเป็นไอนี่ครับไอตัวเนี้ย โงกุลไม่3ตัวเนี้ยครับผมโงกุลคาคาชินารูโตะนะผมขอประมาณ3ตัวเนี้ย เดี๋ยวถ้าข้างล่างจะออกมาก็ได้นะพวกบิวพวกอะไรเงี้ยนะครับผมได้หมดเลยนะฮะ ผมกดเข้าไป ครั้งที่2เป็นยังไงนะครับผม ดูกันโอ้โหได้นารูโตะไหนลอง กด skill ได้นะแต่ไม่เอาอ่ะ ไปต่อไปต่อ ไปไปไปครับผมไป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 ได้ยำฉายเรียบร้อย อันที่สองอันที่สองไม่อันที่สามละ ฟืบได้แลมานะแต่ไม่มีอะไรให้เล่นเลยอะ ดูดิ ปึ๊บโอ้โหไม่โก้อะมันไม่โก้ครับเนี่ยดูดูดู ได้หมดเลยอะไม่โก้อะ ไปต่อครับผม นี่อยากให้มันสุ่มได้สล็อตหนึ่งจะไม่ได้ใช้5บินเลยมันเลยที่ผมไม่รู้อะ ปึ๊บมาสักครั้งไปแล้วกัน ยำฉา หมดครับผมเดี๋ยวไปเติมโค้ดกันไป ครับผม เดี๋ยวไปเติมโค้ดนี่ครับผม เฮ้ยผมว่าผมลืมอะไรต้องใส่ดาบไว้ทุกคน มันต้องใส่ดาบเว้ยมันถึงจะแบบเป็นมงคลมงคลนี่ไม่เชื่อลองมาใส่ดูได้ ไปลองใส่โค้ดกัน โค้ดใส่โค้ดนะครับผมก่อน นี่เงี้ยผมโค้ดแรกผ่านไปก็จำนวนก็น่าจะรู้แล้วเนาะตามเซิร์ฟตามคลิปที่ผ่านมาเนาะ โค้ดที่2โค้ดที่3น่าจะได้แค่3โค้ดป่ะ ไม่ได้4โค้ดดิ เพราะโค้ดพวกนี้ไม่ได้นะ แต่ลองอีก2โค้ดที่เหลือเพื่อแบบมันเป็นบางรหัสเอ้ยทำไมรหัสนี้ใส่ได้กับหลายโค้ดมากเลยอ่ะ ใส่ได้6โค้ดเลยมั้งเนี่ย อ๋อใส่ได้5นะเดี๋ยวทิ้งไว้ให้ทั้งหมด5เลยนะครับผม ก็ไม่งั้น ก็หยุดคลิปดูเอานี่ครับผมมี50เดี๋ยวมา ultra rare ต้องมาครับผม เขาเรียก ultra rare ป่ะวะเดี๋ยวดูนะ ไม่ใช่นี่ครับใช่ ultra rare มี ultra rare แล้วก็ บิวกับเพลงนี่แบบหล่อได้ใจเลยอยากได้นะครับผม ขอแล้วก็ได้นะครับผม ที่เท่ๆอ่ะ ที่ไม่ใช่แรผู้หญิงไงตะกี้นะครับผม โอ้ยโงกูแล้วอ้าวเฮ้ย อะไรอ่ะ เฮ้ยทุกคน อะไรครับอ่ะ เฮ้ยผมได้โงกุลมาแล้วอ่ะ เฮ้ย GM อะไรอ่ะโหได้โงกุลแลมาซะแล้วเกือบดีใจเกอร์ละเดี๋ยว หยำฉาจะออกบ่อยไปแล้ว ตะกี้นี้ผมได้โงกุลมาแล้วนะทุกคนทำไมเป็นอย่างนี้อ่ะ เกินละ เฮ้ย เกมมึงล็อกปะเนี่ย ไม่เอาดิไม่เอาย้ำฉาดิ เนี่ย ย้ำฉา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 ไม่เอาย้ำฉาตายแล้ว ย้ำฉาจงไปย้ำฉาจงไปย้ำฉาจงไปจงไปไปไหนก็ได้ไปหู uncommon ทั้งทีได้ uncommon แต่ยิ่งโงกุลมาโอ้โหอย่างเท่เลยกจะเปลี่ยนละ กหยุดแล้วโงกุลมาเหลือ40 ครั้ง ยาวๆกันไป อ่ะคือ พี่แกนี่มาทุกงานนะครับผมมาทุกเซลล์ โอ้โหของแท้เขามาทุกอันจริงๆ ก็คือทุกจริงอะทุกงานเดี๋ยวลองถอดดาบที่จ่ายนี่มันเป็นไรเปล่า ลองถอดแป๊บ มา ถอยสักที นี่มาต้องมาแล้วจังหวะนี้ต้องมาแล้ว โอ้โหฮินาตะไม่เอาครับผมฮินาตะ ต้องมาไม่อะไรกันครับเนี่ย อะไรกันครับเนี่ยอะไรกันครับเนี่ย อ๋อยำฉาอีกแล้วอะไรกันครับเนี่ย ไปนะไปนะอย่าไม่ฉาซะนะ เฮ้ย ล็อกบะนี่ เดี๋ยวลองกดย้ำฉานิดนึง ลองกดแชมป์สักหน่อยดิ กดผิด โอ้ย รูปร่างก็ใช้ได้แต่มันไม่เฟี้ยวอ่ะครับผมเอาใหม่ นี่มันต้องกดตอนที่เป็นร่างย้ำฉาอยู่นี่มันก็เป็นย้ำฉาอยู่เหมือนเดิมไปนะซะนะ เฮ้ยผมว่ามันออกดูออกยากน่าดูเลยนะ เฮ้ย ตัวอื่นมันคิดจอกจริงๆเหรอ ดูเปอร์เซ็นต์กันได้นะผมว่าถ้าใครได้ตัวดีเนี่ย ไม่ต้องพูดเลยแล้วตัวเดิมอีกละ คือทำไมมันได้อย่างเงี้ยไม่เอา ไม่อยากได้นะหมายเลข18ใช่ปะน่าใช่ถ้ามองผิดตีเนี่ย ไม่เอานารูโตะด้วยคือแบบอยากได้ตัวผู้ชายอะครับผมตัวผู้ชายอะ ชายจริงๆวะล่ะ ไม่เอาตัวนี้ไม่เอาตัวนี้ไม่เอาตัวนี้มาโอ้โหก็ค้างตะกี้แหมนึกก็มาแล้ว เวชิต้าเอ้ยได้อยู่ได้อยู่ตัวนี้ได้อยู่ดูดิดูดิ เฮ้ยเท่ เท่ได้ใจโอ้โหแต่มันไม่อย่างที่คาดหวังอะ มันไม่ได้คาดหวังเวจิต้านี่เราคาดหวังนี่โอ้โหนี่เอาต้าแหละ เหลือ24ทีจะลองดีไหมล่ะ เนี่ยแล้วมันสุ่มอีกสล็อตนึงได้นะเก็บไว้ได้ ไม่เก็บเวจิต้าผมก็ไม่เก็บ จะกระตุกทำไมจ้าเกม นารูโตะถ้าเป็นร่างหมดเซียนจะไม่ว่าเลยเท่มากเลยหมดเซียนอะ โอ้โหหมายเลข18ไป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 ยาวไปครับผม ไม่มีอะไรแล้วหมดแล้ว ดูเอาแล้วกันนะครับว่าย้ำฉามันล็อกแค่ไหนนะครับผมก็ดูเอานะครับทุกคน ว่าแบบมันล็อกจะมากน้อยแค่ไหนมาดูคลิปนี้ดูคลิปนี้ก่อนสุ่มนะครับผมถ้าได้ของดีคือหยุด อย่ามาสุ่มบ้าอย่างผมเพราะนี่มันเป็นรหัสตัวไก่นะครับผม ผมเลยกล้าสุ่มเพราะรหัสตัวหลักผมมันมีนั่นแล้วอ่ะไอโคนันแล้วอ่ะ อันนี้คือผมอยากได้ตัวที่มันเท่ๆนะครับผม ย้ำฉาเฮ้ยมาทุกวัดเลยวะ จะของคืนละจะของคืนละจะของคืนละ จ้ะยอมแล้วจ้ายอมแล้วจ้า ยอมมึงก็ได้กูยอมมึงแล้วก็คือย้ำฉาขออภัยนะครับหยาบเลยนะครับผมก็มัน ไม่ออกจริงๆอ่ะดูดิโอ้โห แต่ก็แลออกเยอะนะโอกาสแลนี่ออกง่ายนะผม แต่ที่ผมอยากได้คือไอ้3%นั่นเห็นไหมเห็นไหมไอ้3%อ่ะผมอยากเป็น1ใน3%อ่ะ เย้10 ครั้งสุดท้ายนะครับผมถ้าได้ของประมาณแลผมหยุดแล้วนะ ก็เดี๋ยวจะไม่มีอะไรดีเอาเข้า จะไม่มีของว่าไม่มีดีจริงๆนะทุกคน นะ สาระเลยไม่มีอะไรดีจริงๆ เฮ้ยจะหมดแล้วนะเฮ้ย เอางี้จริงเลยเอางี้จริงเลย เฮ้ยแลมาเฮ้ยเอามาเลข18ก็ได้เท่ดี โอ้โหเฮ้ยอะไรเนี่ย เชื่อเว้ยดวงผมมันต้องมาเว้ยทุกคนดวงผมมันมาแล้วมันไม่ใช่ย้ำฉาดิเนี่ยคุณดูคุณดู ของมันจะมาไม่มามันอยู่ที่ทีสุดท้ายเว้ยทุกคน เนี่ยคุณเห็นไอ้นี่ไหม ไอ้มาดาระอะไรเนี่ยพวกบิวอะไรเนี่ยดูคุณดู เอา ทุกคนดูนะครับผมไป ไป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 ยำฉายหน้าไปเลยโอ้โหไม่ ครับผมคลิปนี้ก็เกลือนะผมได้แรมาแล้วไม่ยอมหยุดนะฮะคือได้แรได้เวจิต้ามานะครับผมนี่ได้เวจิต้ากับหมายเลข18แต่มันไม่ได้มันไม่เท่อะตอนแรกได้งงกุลนึกว่าได้ถ้าได้ผมก็หยุดทรงมันเท่ดีทรงกุลอะ ก็ครับผมสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด Like กด Subscribe ผมด้วยนะครับผม ก็อย่าลืมนะครับได้ของดีก็หยุดอย่ามาโลภนะผมตัวนี้เป็นตัวแบบตัวไม่ตัวไก่นะผมโลภเล่นได้เล่นอะไรอย่างนี้ได้ผม สำหรับใครที่ชอบการสุ่มอีกเดี๋ยวผมจะมาสุ่มให้ดูอีกคลิปหน้านะครับผม แต่คลิปหน้าขอจะทำเป็นคลิปนี่ก่อนนะผมคลิปแนะนำการฟาร์มนะครับผมของผู้เล่นใหม่นะผมแบบการฟาร์มช่วงนี้มันเซิร์ฟใหม่เหมือนมันคูณ2ด้วยนะครับผม เซิร์ฟมันคูณ2หรือเปล่าไม่รู้นะครับผมเห็นมันขึ้นคูณ2ใน dungeon ก็นึกว่าคูณ2ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด Like กด Subscribe ผมด้วยนะผมจะแปลงมาย้ำฉาสักทีนึง ไม่คุบไม่คีไม่ได้เท่อะไรหรอก ใส่ดาบด้วยใส่ดาบด้วย นี่ เอ้ยเดี๋ยวพาไปดูดาบในราคาก่อนไปนะครับผมนี่ มีไหน40,000ติดได้มั้งเนี่ย โอ้ยมี30,000อันนี้ โอ้โห speed แล้วเร็วมากแต่แบบ ไม่เห็นนี่50,000เนาะ เท่อยู่อะ แต่ไม่เอาอย่าไปซื้อเลย เล่นดาบเดิมดีกว่าถ้าซื้อนะผมแนะนำนะ เนี่ยอันเนี้ยซื้อ500,000ดีกว่า เอ้ยแต่ดาบดำมันยังโคตรเท่เลยวะทุกคน มีเนี้ยของคิริโตะกันนะโคตรเท่เลยของคิริโตะกับซามูไรดำอะโคตรเท่เลยนะครับก็สำหรับวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ
Bloods on my hands, got slugs on my gunners. Put on my strap, put on the beat, put on the map, put on my team, take out every motherfucker in between. Know what I mean? Better myself, better my aim, better my rap, better my name. Killing rappers on my hang 'em by their chains for the fame. Never thought I would, and now I'm running this. You don't want a problem, ain't no motherfucking front of this.